สวัสดีค่ะ
ทีม
อยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารัก
ลุงพลป้าแตนนะครับโคจรมาเจอกับทีมเล็กครับบอย
เข้ามารับชมการแข่งขันนักกีฬาเซปักตะกร้อ
นะครับ คณะกรรมการก็ ดื่มน้ำดื่มท่าแล้วนะครับ
ลุงพลป้าแตนครับ ครั้งที่1ที่สนาม
ลุยมาทั้งวันนะครับ
ทุ่งนาลุงพลค่ะรอบนี้รอบชิงชนะเลิศนะคะ
อันนี้เหลือ แมตช์สุดท้ายนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับ
เรามองเห็นเสื้อสีเหลืองนะคะ ก็คือทีมของลุงพลป้าแตนนั่นเอง
ผู้บรรยายก็ลุยมาทั้งวันนะครับเหลืออีกแมตช์สุดท้ายแมตช์เดียวนะครับ
บริษัท
นักกีฬาลงสนาม
เราจะได้รู้กันแล้วว่าทีมไหนจะได้ ถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินะครับลุงพลป้าแตนครับในครั้งที่หนึ่งไป นะครับ ทีม มีกองเชียร์เยี่ยมด้วยนะครับนี่ FC ทีมลุงพลป้าแตนนะครับเยอะมากนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชายลุงพลป้าแตนครับครั้งที่หนึ่ง ระหว่างทีม เลขาบอยพบกับลุงพลป้าแตน
อ๋อ
ในเซตที่หนึ่งเลขาบอยเป็นฝ่ายส่งลูกนักกีฬาลงสนามครับ
นี่ เด็กค่ะบอยเสื้อสีฟ้านะคะ
เอาละครับเลขาบอยส่งลูกก่อนนะครับทีมลุงพลป้าแตนจะได้ล็อก3แต้ม ดูว่าจะ ได้แต้ม
สวัสดีค่ะแอดมินเพชรสมรค่ะ
ไปก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
นะครับเราแข่งกันที่ เซตละ21คะแนนนะครับ เอาขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับนี
สว
่
ด
สมศักดิ์ศรีสมคู่ชิงนะครับ
เริ่ม 0-0
เอาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ นะครับ
ลุงพลป้าแตนได้แต้ม
ทีมลุงพลได้แต้มนะครับ มาแล้วครับทีมลุงพล
0-1
0-1ยังไปได้สบายยกขึ้นมาคูนยังเกียร์ได้ครับ
โอ้
ยกขึ้นมาเลยคุณครับ
โอ้เก่งมาก
ยังอยู่ได้แล้วก็โอ้
โอ
ลูกนี้
้
เลขาบอยได้แต้ม
เลคาบอยนะคะเก่งมากเลยนะ
นะครับ กุคีซูซี่ กุคีซูซีนะครับ
สูสีสูสี
สกอร์อยู่ที่1-1
คนนี้นะคะเก่งมากเลยนะคะคนเสื้อเหลืองกางเกงแดงนี่นะ เสื้อฟ้า
1 เท่า
เรือ
ไม่ข้าม
เลยครับบอยนะครับ
ลุงพลได้แต้ม
เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ
เปลี่ยนทรง
เสิร์ฟดีแต่ว่าไม่ข้ามนะครับ มาดู ระเบิดฝั่งเลยครับบอยบ้างนะครับ
2-1
เลยครับ ลุงพล ลูกนี้
เลขาบอยได้แต้ม
บล็อกดีนะครับแต่ว่าลูกฉลับออกไปนิดเดียว นะครับ
2 เท่า
ก็อยู่ที่2 เท่าทีมลุงพลจะได้ส่ง คุณนนท์โยนไป ปั่นยอดมา เอาละครับยกไปไหนโอ้ น่าจะสะดุด
ลุงพลได้แต้ม
โอ้น่าจะสะดุด ขอบนิดนึงนะครับตรงนี้ยกออกทะเลไปเลย ทีมลุงพลหนีห่างไปอีก2 คะแนน หรือว่าถ้าลุงพลล็อกได้อีก3นี่ก็ทิ้งห่างเลยนะครับ
2-4
2-4
แอดพีเพชรสวัสดีค่ะ มาชมเซปักตะกร้อรอบชิงชนะเลิศด้วยกันนะคะ
ตรงนี้ยังเปิดได้ยกเข้ามายังได้นะครับ ไปได้เปิด ยกนี้ไกลแล้วครับ
โอ้
เตะลูกนี้ยังเกี่ยวได้ดาวอันแล้วคุณนนท์เรียบร้อย
ลุงพลได้แต้ม
โอ้สุดยอดครับขอเสียงตบมือให้คุณนนท์เลยครับลูกนี้
สุดยอดเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ
FC คุณนนท์เยอะนะครับ นี่คือไอดอลของใครหลายๆคนในจังหวัดสกลนครนะครับ คุณครูอนนท์สลับศรีนะครับ โอ้แต่หยอดลูกนี้สุดยอดมากนะครับ
2-5
เก่งๆนะคะ
หนีห่างไปเลยนะครับสำหรับทีมคนตรงนี้ยังเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาได้ยกขึ้นมาคุณนนท์แต่หยอดลูกนี้เรียบร้อย นะครับ โอ้นะครับไอ้หยอดลูกนี้เนียนกริบนะครับสำหรับคุณครูอานนท์
2-6
2-6เสิร์ฟลูกนี้คุณนนท์ยังเปิดได้ โดนยกมาคุณนนท์ได้ยอดได้เรียบร้อ
ลุงพลได้แต้ม
ย นะครับ
เปลี่ยนทรง
ค รับ ทีมลุงพลเริ่มหนีห่างไปเรื่อยๆนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของลุงพลนะครับ ปืนใหญ่ ของทีมลุงพลจะทำงานไหม
7-2
หมายเลข8นะครับ ส่งตรงมาจาก สโมสรตะกร้อราชนาวี เสิร์ฟลูกนี้ปัญญาไปลูกนี้ อุดรบล็อกโอ้โห นะครับ
เลยกับบอลเลยแต้ม
เก่งมาก
เกือบอยู่นะครับ เลขาบอยยังตามมา ติดๆนะครับ
7-3
7-3 เสิร์ฟจากราชนาวีปัญญามา
เลยกับบอลเลยแต้ม
สมศักดิ์ศรีชิงแชมป์นะคะ
ลูกนี้ เตะทัดบล็อกออกไปนะครับ
7-4
สกอร์มาที่7-4ลูกอยู่ในมือของทีมลุงพล อันลูกนี้
เลขบอลได้แต้มเปลี่ยนทรง
เป็นทีม ลุงพลจะได้ล็อกนะครับ3แต้มนะครับเพื่อ ทิ้งห่างออกไปนะครับ
5-7
อันยอดมาเจ้าอันยกขึ้นมาคุณโดนเลยคุณโดนแต่ตรงนี้เรียบร้อย
ลุงพลได้แต้ม
นะครับ ขวดนนท์สลับสีนะครับเตะลูกนี้ ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวขึ้นมาเลยนะครับ นี่เจ้าอันจาก วิไลพลาวอุดรธานีนะครับเดินเกี่ยวลูกนี้สุดยอดนะครับ
5-8
ลูกนี้เสือออกไปนะครับนี่นะครับ
ลงออก ลุงพลได้แต้ม
ฝั่งลุงพลเริ่มหนีห่างออกไปอีกแล้วนะครับ ฝั่งลุงพลนี่ฝีเท้าระดับจัดจ้านนะครับ ครูอานนท์สลักศรีนี่
5-9
เคยเล่นให้กับสโมสรตำรวจมาแล้วนะครับ นี่ยังเกี่ยวขึ้นมาได้ไม่ธรรมดานะครับเตะลูกนี้
โอ้
นะครับ
โอ
ยังเกี่ยวขึ้นมาได้คุณนนท์ยก
้ โอ้
ลุงพลได้แต้ม
เอาแล้วนะครับ ไม่ให้ลงพื้นง่ายๆนะครับสำหรับทีมลุงพลนะครับที่ชนะได้ รางวัล น้ำใจรางวัลความสามารถไป 20,000 บาทนะครับปรบมือให้กับลุงพลป้าแตนนะครับนี่
สวด
รางวัลแห่งความพยายามนะครับวันนี้ลุยกันทั้งวัน นะครับ เบียดแซงไปก่อนนะครับในช่วงต้นของเซตแรกนะครับ
ขอเวลานอกครึ่ง เซตแรกนะคะเซตแรกค่ะสวัสดีค่ะ ใครเนาะอยู่กับหนูนาอยู่สองคนนี่เนาะค่ะ ภาพเสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้างเนาะ
หมดเวลาครับนักกีฬาลงสนาม10-10
พล หนีไปเป็น 17-11 แล้วนะครับ ดูว่าทีมลุงพลได้แต้มจากเกมเสิร์ฟอีกไหมนะครับ แซงนะ
16-12
16-12
ชิงชนะเลิศนะฮะทีมลุงพลป้าแตนพบทีม เลขาบอย
โอ้เซิร์ฟมาอีกแล้วนะครับถึงลูกนี้ บล็อกนี้โอ้โหนะครับ
เลขาบอลได้แต้ม
เลยครับบอลก็ยังไม่ยอมนะครับ
16-13
16-13โอ้ ลูกนี้
ลุงพลป้าแตนได้แต้มเปลี่ยนทรง
เสิร์ฟเข้าช่องเลยนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องเลยนะครับลูกนี้ นะครับยกขาไม่ทันเลยนะครับ นี่เข้าช่องนะครับ ขนาดผู้บรรยายยังมองไม่ทันเลยนะครับลูกเมื่อกี้นะครับ เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงมากนะครับ
13-17
ยังเปิดก็ได้ เอ้ย ตรงนี้
ลุงพลได้แต้ม
ไปขนาดนี้ใครจะไปเกี่ยวขึ้นมาได้นะครับสำหรับครูอานนท์สลับศรีนะครับ นี่ โอ้ตะกร้อ
13-18
ต้องดูว่าตะกร้อแตกหรือยังนะครับครูอานนท์เตะขนาดนี้ ตรงนี้ยังเปิดขึ้นมาได้ยังอยู่นะครับยังอยู่มา แล้วก็เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเจ้าอันน้อยนะครับอันอุดรอันน้อยนะครับนี่ทีเด็ดจากอุดรธานีนะครับลูกหลาน
ลุงพลป้าแตนได้แต้ม
อำเภอสองดาวนะครับ ไม่ธรรมดานะครับตัวยกตัวนี้
13-19
<chuckles>
13-19เดี๋ยวนี้ยังเปิดขึ้นมาได้คุณเตะ
โอ้
เลยกับบอลได้แต้ม
เน็ตแทบขาดนะครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
ถ้าข้ามนี่มีโอกาสแตกได้นะครับลูกตะกร้อลูกนี้ ครับสำหรับทีมลุงพลนะครับ มีรางวัลน้ำใจมาแล้ว 1,000 บาทนะครับ
19-14
19-14ต้องการอีก2คะแนนสำหรับ ทีมลุงพล
ไม่ข้าม
นะครับ
เลยกับบอลได้แต้ม
ทีมลุงพลต้องการอีก2คะแนน
19-15
ก็อยู่ในมือของคุณครูอดลสลับสี ลูกนี้จะเล่นยังไง ปั่นยอดไปเปิดลูกนี้ปิ้นออกไปค่อนข้างไกลยกเข้ามาเตวินโดนบล็อก เหยียบไปโอ้เหยียบออกไปนะครับ
เกมออก ลุงพลได้แต้ม
นะครับเจ้าเกมเหยียบออกไป อย่างน่าเสียดายนะครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับสำหรับ ทีมลุงพลนะครับจะเก็บเซตแรกชิงความได้เปรียบไปก่อนนะครับ ขึ้นแท่นก่อนแล้วนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม 20-15
20-15 FC ลุ้นกันตัวกงเซอร์ลูนี่มากันเรียบร้อ
21เกม
ยนะครับนี
นักกีฬาเส้นหลังครั่บ
เก็บไป
เปลี่ยนแดน
ในเซตแรกทีมลุงพลป้าแตนเอาชนะได้ขอเสียงตบมือกันด้วยสองทีมด้วยครับนี่นะครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
สรุปผลการแข่งขันในเซตที่1 นะครับ ทีมลุงพลป้าแตนชนะ 21-15 นักกีฬาพัก
ก็สูสีอยู่นะคะ
วางแผนนะครับแก้เกมนะครับสำหรับโค้ช
ทีมสีเหลืองชนะนะคะเซตแรก
นะครับ ในเซตแรกทีมลุงพลป้าแตนเอาชนะไปได้นะครับด้วยคะแนน
ทีมลุงพลป้าแตน
21-15 นะครับ
สู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะคะ
ในเซตนี้ถ้าทีมลุงพล เอาชนะได้อีกก็จะ เป็นแชมป์ทันทีนะครับ เอาเงินรางวัล 20,000 บาท 21,000 บาทนะครับมามี FC มาด้วย 1,000 บาทนะครับ 21,000 บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัลไปครองนะครับสำหรับทีม ลุงพลป้าแตนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านยังอยู่นะคะ รอลุ้นรอบต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ มาลุ้นเซตต่อไปนะคะ
สำหรับ FC ทางไกลนะครับส่งกำลังใจมาได้นะครับให้กับทีมลุงพลป้าแตนนะครับในชุดสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะเอาแชมป์ ในการจัดการแข่งขันในครั้งแรกให้ได้นะครับ อีกหนึ่งเซตนะครับ
นักกีฬาเส้นหลังครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในเซตที่2